แสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มฉลาดขึ้นกูไม่ได้พูดจ่อจงคนใดคนหนึ่งนะกูพูดทั้งหมดเลยที่มึงออกมาดิ้นกันเนี่ยแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหามึงเริ่มฉลาดขึ้นแล้วแสดงว่าลูกหินลูกหามึงที่เคยดูเดืองทำพิธีกับมึงเนี่ยเริ่มหนีตัวตีตัวออกหางเริ่มโพสต์เริ่มแชร์ค,คลิปวิปดีโอปู Amazon. แสดงว่ามันเริ่มมีเหตุปัจจัยแบบนี้มันเลยเริ่มดิน้นล่าสุดหมอดูดังระดับประเทศถึงขั้นด่ากูแล้วนะหมอดูดังระดับประเทศลูกศิษย์สอ่านกก็ตใจเหมือนนนกะัะด่ากู ตกใจมากนะกูก็เลยตอบไปว่าอ๋อมึงก็แก่กโกลกากลาเหมือนกันมึงด่าก,กูเป็นเด็กเมื่อวานซืนอมึงก็แก่กโหลกากลาพอกันกูบอกแล้วนะอย่ามาด่ากูอย่าให้ต้องถอนงอกกันงอกมึงเนี่ยมีแต่ความเลวความชั่วเพราะฉะนั้นอย่าให้เด็กต้องถอนหงอกทำตัวเป็นผู้หลับผู้ใหญ่ให้หน้าเคารพนับถือทำตัวให้เป็นผู้หลับผู้ใหญ่ให้สมกับครูบาอาจารย์ในการที่มึงสอนมึงทำ อย่าเที่ยวตำหนิติติงละลานชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของมึงกูพูดทุกอย่างตามหลักสัจจะความจริงกูพูดทุกอย่างตามหลักคำสอนพระเจ้ามึงปฏิเสธทุกอย่างในหลักคำสอนพระเจ้ามึงไม่ได้เอาหลักคำสอนพระเจ้ามีแต่แอบอ้างเอาคำว่าพระเจ้าอยู่เหนือสุดแต่ทำดรัาฉานวิชาศึกษาแต่ศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธไม่มีอะไรเลยที่มึงสอนออกมาจะเป็นหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะ แต่มึงมีหน้ามาตีกูด่ากูว่าเป็นเด็กไม่ไหวส,สื่อศึกษาธรรมะไม่ละเอียดละอ,อ่ไม่ปฏิบัติตามธรรมไม่มีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์กูคือพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์กูมีไม่ใช่ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูกูพวกมึงมีครูคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่มีอย่ายุ่งวุ่นวายกับกูเลยมึงสู้ความจริงกูไม่ได้หรอกถ้าแน่ก็มาคุยกันถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่มึงรู้ มันสามารถเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าที่กูพูดตามหลักคำสอนจัดได้นะกูจะเอาความจริงไปฟาดหน้ามึงกูจะเอาความจริงไปถอนหงอกมึงเพราะมึงด่าก,กูว่าเด็กเมื่อวันศืนกูจะเอาความจริงไปตีหน้าความเป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาแกกะโหลกกะลาแบบมึงเอาตามนี้นะเดี๋ยวจะหาว่ากูหงอไม่พูดเลยอันนี้กูไม่ได้ตอบโต้หรือไม่ได้อะไร แต่สิ่งที่มึงพูดมันเป็นการสําลอกสันดานความเลวความชั่วออกมาแทนที่จะอยู่ดีๆอยู่สงบสงบเงียบๆแต่ดันสําลอกความเลวความชั่วสันดานออกมาคือการกระทําหรือคําพูดคําวาจาของมึงเองคิดดีๆนะจะพูดจะเถียงกับกูคิดดีๆก่อนกูพูดทุกอย่างตามหลักเหตุผลตามหลักสักจจความจริงกูพูดตามหลักสักจจความจริงของสัมมาสัพพุทธะมึงพูดทุกอย่างอยู่บนความเชื่อ ไม่มีหลักสักจจะความจริงเลยแมย้แต่ประการเดียวสิ่งที่มึงพูดออกมาเรียกว่าแสงหิงห้อยสิ่งที่กูกําลังพูดอยู่เรียกว่าแดดแสงตะวันแสงหิ่งห้อยกับแสงตะวันนะคิดดีดีแล้วด่ากูไม่ได้โพสต์เดียวนะถ้าด่ากูโพสตเดียวกูจะไม่ว่าเลย,เลยอีโพส์ยาวๆอ่ะนะ ลูกศิษย์ส่งมาให้กูดูกูเฉยๆมากเลยกูไม่รู้สึกอะไรเลยกูแค่ตกใจนิดๆกูไม่คิดว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคนน้ำหน้าถือตามากขนาดนี้จะใช้วาจาชั่วหยาบเช่นนี้ในการตําหนิ่ตดติงคนอื่นกูไม่คิดเลยจริงๆตอนแรกกูคิดว่าโพสต์เนี้ยจะจบไปนะกูก็เฉยๆมีคนส่งให้กูดูอีกจนกูต้องเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลายโพสต์มากหลายโพสต์มากที่พูดแกลวกูอะไรกูสารพัดหลายโพสต์มาก กูต้องจัดไม่จัดไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวเหมิมเกริมเขาพูดถึงใครค้าใครค้าพวกมึงก็สารแนแล้วเกินใครค้าใครค้าสู่รู้สารแนะจะต้องรู้ให้ได้ว่ากูด่าใครสาระแนะจริงๆ กูมห ah าสัจจร์ไทยแลนด์มึงรู้ป่ะอะไรกูจะพูดให้มึงฟังนะสิ่งที่กูตลกหกฮามากที่สุดคือทุกวันเนี้ยมึงรู้หรือเปล่าว่าคนเนี่ยกลัวกูมากนี่คือสิ่งที่กูแบบมหาสัจจัน์มากกลัวกูกูคนเนี่ยเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ยแล้วมดูสภาพกูนะหัวร้านตัวดำผอมอมกระลองกระลองถือกระโถนใบหนึ่งเป็นอาวุธกลัวกู เนี่ยกลัวกูกลัวเลยมึงดูสภาพกูน่ากลัวไหมเนี่ยมึงดูเอาเนี่ยถ้ากูทําอย่างเงี้ยกลัวไหมน่ากลัวไหมน่ากลัวมา,ากมาโคตรน่ากลัวเลยสิ่งที่มาสจาั์รู้ไห้ใครที่กลัวกูหมอดูล่างทรงคนทําพิธีกรรมสะดอกข้อต่อชะตาพระดูดวงพระล่างทรงพระทําพิธีกรรมสะดอกข้อต่อชะตามึงจะดูเลยนะว่าคนที่เกลียดกูจะอยู่ในเวนี้หมด มันกลัวกูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเอาความจริงมาพูดเพราะกูเอาความจริงออกมาปะจารเพราะกูเอาความเลวความชั่วออกมาเปิดเผยต่อหน้าทําให้อะไรรู้ไหมทาให้พวกมึงอ่ะลืมหูลืมตาทําให้พวกมึงหูตาสว่างทําให้พวกมึงฉลาดทําให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นกลลวงกลหลอกทําให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นความเห็นผิดทําให้พวกมึงรู้ว่าตามหลักสัจจะความจริงและเหตุผลตามหลักคำสอนพอะเจ้าเป็นยังไงมันเลยกลัวก็เลยเริ่มอะไรเริ่มด่ากู เริ่มเกียดกูเริ่มบูลลี่กูเริ่มแอนตี้กูเริ่มต่อต้านกูแปลกนะคนที่กำลังขวนขวายในการปกป้องพระศาสนารักษาพระสัทธรรมทำให้คนเลิกงม,มงายไร้สาระปัญญาอ่อนไปตามดวงชะตาลาสีเวทมนต์คุณใสสะดอกข้อต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเบิดแป้นเวียนเทียนทำพิธีสักแก่ซัดลำบูชาไฟแล้วจ่ายเงินจ่ายทองกลัวกู กลัวกูกับน้ำไหลไฟดับถึงขั้นล่างทรงจะเริ่มขอดีเบตกูออกทีวีกูไม่กลัวนะกูรับแต่ถึงเวลาต่อหน้านะกูไม่ด่าหรอกกูเอาความจริงไปฟาดอย่างเดียวมึงจําไว้นะกูรู้จักกาลเทศะเวลากูคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นผู้หลับผู้ใหญ่กูยกมือไหว้เขาไม่ใช่ลูกศิษย์กูแม้จะเด็กกว่ากูกูก็ยกมือไหว้มึงจําเรื่องนี้ไว้อย่างหนึ่งใครเกลียดกูกูก็ยกมือไหว้เวลาเจอต่อหน้ากูจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร แม้เขาจะเกลียดชังกูขนาดไหนแม้เขาจะรังเกียจรังงอกูขนาดไหนกูก็ยกมือไหว้เขาและกูไหว้กอนด้วยอยู่ต่อหน้ากูจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่ด่าไม่อยากฆ่าพยาบาทบานร้ายกูจะสำรวมระวังที่สุดที่จะทาได้กูจะมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์ความสุภาพเรียบร้อยตามฐานะการละเทศะที่กูต้องอยู่ในบริบทนั้นแต่ในไร์สดกูใส่เต็มกูจัดเต็มเพราะอะไรนี่คือเวทีกูนี่คือสไตล์การสอนกูนี่คือวิธีการแก้ไขความเห็นของ ความเห็นผิดของกูนี่คือการฉะปะชาดาในการทําลายอีพวกเดรจฉาวิชากูจะทําลายให้หมดกูบอกแล้วกูเกิดมาเพื่อทําลายลักทําลายอะไรทําลายกิเลสในใจมึงทําลายอะไรทําลายเดรจฉานวิชาที่พวกมึงมีความเห็นผิดกันอยู่กูจะเกิดมาเพื่อทาลายกูจะไล่เอากระโถนเนี่ยทาลายสันดานช่วยๆเร็วๆของมึงแล้วกูจะไล่ทําลายอีเดรจฉานวิชาทั้งหมดกูไม่ได้ละกูไม่ได้ทําลายหมอดูนะกูทําลายศาสตร์วิชา เพราะอะไรมันไม่ใช่สัจจกความจริงดังนั้นเวลากูด่ากูชี้โทษกูตําหนิติดจริงกูไม่ได้ตําหนิติดจริงที่ตัวหมอดูกูตําหนิต่อศาสตร์กูตําหนิต่อความเลวความชั่วกูตําหนิต่อพฤติกรรมการกระทําที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการทําให้คนมีความเห็นผิดนี่ต่างหากที่กูตําหนิคนที่พูดด่ากูเนี่ยนะหมอดูระดับประเทศเนี่ยบอกว่ากูเนี่ยใช้การโกหกคําโต บอกว่ากูเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่กูเนี่ยด่าเขาเอามาให้ดูหน่อยกูฝากไปหน่อยนะใครที่รู้ฝากไปบอกหน่อยเอาวิดีโอที่กูด่าเขาไหมกูดูหน่อยแล้วพูดว่ากูโกหกคำโตที่กูไม่เคยด่าเขาเอาไหมกูดูหน่อยถ้ามีวิดีโอที่กูด่าเขาจริงๆไม่นับอันนี้นะเพราะอันนี้กูด่าแล้วอันนี้นับไม่ได้นะเพราะกูกำลังด่าอยู่ไม่ต้องนับอันนี้กูหมายถึงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ากูเคยด่าเขาไปเอามาถ้ากูด่าเขาจริง เอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาแล้วด่าเขาจริงบริภาษเขาจริงกูจะต้มขอโทษตรงนี้เลยกูจะขอโทษตรงนี้เลยเพราะกล้ากล่าวตู่กูว่ากูโกหกคำโตกูเคยเอ่ยชื่อเขาจริงเอ่ยชื่อจริงเลยยอมเลยเอ่ยชื่อจริงเอ่ยว่าอะไรขออนุโมทนากับอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะโหดีมีประโยชน์มากเลยเพราะอะไรเพราะเขาอนุโมทนาบุญมาเขาร่วมทําบุญมาสองหมื่นบาทตอนที่กูทําบุญถวายหลวงพ่ออินถวายล้านห้าถวายวัดป่านาคำน้อยเขาร่วมมาสองหมื่น กูเอ่ยชื่อเขาเพอต้องการอนุโมทนาสาธุกับเขาที่เขาร่วมในการบริจาคมานั่นแหละคือการเอ่ยชื่อและเอ่ยในทางที่ดีไม่ได้เอ่ยในทางที่เสียหายเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจใหม่ถ้ามีคลิปนั้นส่งมากูจะอัดวิดีโอขอโทษกูเป็นคนไม่มีอัตราตัวตนไม่มีมารยาทิติกูสามารถยกมือไหว้ขอโทษด้ความบริสุทธิ์ใจได้เลยถ้ากูบริภาาจริงแต่ถ้ากูไม่ได้บริภาาจริงคนที่ควรขอโทษคือมึงนะไม่ใช่กู เพราะมึงใส่ร้ายป้ายสีเริ่มทําสันดานชั่วๆเร็วๆใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงโมคะบุรุษลําพังทําเดรัจฉานวิชาก็แย่พอตัวอยู่แล้วยังใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงอีกโมคะบุรุษกลัวจินตนาการได้เลยนะกลัวมองออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเริ่มกูเห็นเงียบม,มาตั้งนานตลาดมาเริ่มเดือดเนื้อร้อนใจเพราะอะไรสะแสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มเดินห่างจากมันสแสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มฉลาดขึ้นกูไม่ได้พูดจ่อจงคนใดคนหนึ่งนะกูพูดทั้งหมดเลยที่มึงออกมาดิ้นกันเนี่ยสแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหามึงเริ่มฉลาดขึ้นแล้วสแสดงว่าลูกหินลูกหามึงที่เคยดูเดืองทำพิธีกับมึงเนี่ยเริ่มหนีตัวตีตัว,ตวออกห่างเริ่มโพสต์เริ่มแชร์คลิปวิดีโอกูแสดงว่ามันเริ่มมีเหตุปัจจััยยแบบนนนี้มมเเลริิ่ด พราะคนเริ่มตาสว่างคนเริ่มฉลาดออกจากไศ,ศาสตร์ออกจากเดัาชานวิชาก็เลยพยายามเริ่มปเทคป้องกันตัวเองอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้พวกมึงเนี่ยรู้หลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้ามึงฟังเอานะคนคนหนึ่งที่พยายามจะให้พวกมึงเนี่ยได้ยินได้ฟังคําสอนพระพุทธเจ้าให้มึงอยู่บนหลักเหตุและหลักผลอยู่บนหลักการกระทําทางกายวาจาและใจคือการกระทําของตัวมึงเองทําสิ่งไหนย่อมได้รับผลการกระทํานั้น ไม่ทาสิ่งไหนมึงย่อมไม่ได้รับผลของการกระทานั้นเนี่ยคนคนหนึ่งกําลังสอนความฉลาดให้มึงกับอีกคนหนึ่งกําลังพยายามว่าอย่าไปเชื่อมันนะพวกเราทุกคนต้องมีดวงชะตาเป็นที่ตั้งประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันม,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 มาเราจเจริญเติบโตมาด้วยพิธีกรรมเหล่านี้มันเจริญเติบโตามาด้วยหมอดูล่างทรงเราต้องรักษาประเพณีเหล่านี้ไว้การสะดอะข้อต่อชะตาการทําพิธีลัคนาราศีดวงดาวในการเกิด มันมีผลต่อการรักษาชีวิตมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองพวกเราต้องช่วยกันรักษาตัวนี้ไว้นะพวกเราต้องเสียเงินให้หมอดูกันนะพวกเราต้องเสียเงินให้ร่างทรงกันนะพวกเราต้องรักษาร่างทรงหมอดูสะดอกข้อต่อชะตาพิธีกรรมเหล่านี้เราต้องรักษาไว้นะพวกเราต้องช่วยกันรักษาในการเสียเงินเสียทองนะพวกเราต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับหมอดูล่างทรงต่อไปนะพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการดูดวงพวกเราต้องใช้ชีวิตด้วยการเอื้ออำนวยต่อการดูดวงนะพวกเราต้องปกปักรักษาคุ้มครองหมอดูไว้นะ พวกเราอย่าไปใช้ชีวิตบนการกระทาของตัวเองพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อพวกเราอย่าไปใช้ชีวิตด้วยการกระทาทางกายวาจาใจสุจริตด้วยตัวเองพวกเราต้องวขวนขวายในการบน,บนาราาสังกาวทาพิธีสละเข้าต่อชะตาก lun, ันนะเนี่ยมึงฟังเอาสิคนหนึ่งขวนขวายในการพว่มึงมีความเห็นผิดไปเรื่อยโง่ลงไปเรื่อยดักดาไปเรื่อยอีคนหนึ่งพยายามทห้มึงเจริญขึ้นจะเจริญขึ้น,น,นมึงฟังเอาว่ามึงจะเชื่อใครพิจารณาเอาเอง กูบอกแล้วถ้ากูพูดเนี่ยกระเทือนยิ่งหมอดูล่างทรงออกมาดมากูมากเท่าไหร่มึงยิ่งกระเทือนมากขึ้นตัวนั้นเพราะกูจะตอบโต้ด้วยหลักสัจจะความจริงมึงไม่มีทางเถียงความจริง้นมึงจะอ้างประเพณีปู่ย่าตายายทำตามตามกันมาสืบทอดกันมาต้องรักษาขนธรทมเนียยกูไม่สนใจขนมนียประเพณีกูสนใจแค่หลักทมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะนั่นคือเงื่อนต้นเงื่อนปลายเป็นที่สุดแห่งการพ้นทุกข์กูได้ยินบางประโยคด้วยนะใช้คําว่าอะไรรู้ไหม สุดโต่งเดี๋ยวกูขออ่านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนื่องจากว่าเขาดังระดับประเทศจะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกันได้ง่ายจะเกิดการกระเทือนกันได้ง่ายคนจะเข้าใจผิดได้เดี๋ยวกูจะขออ่านให้ฟังเฮ้ยใครมีวะส่งให้จีิงดี่วะเดี๋ยวจะหาเจอพวกเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่านทั้งหมดนะกูจะอ่านบางคําบางประโยคให้มึงฟังว่าเขาพูดถึงหลักคําสอนพระเจ้ายังไงเดี๋ยวกูหาก่อน ใครเป็นคนส่งให้กูดูก็ไม่รู้ใครเขาไม่รู้เขาสาระแนส่งให้กูดูเฮ้ยใครมีว่าส่งมาในส่วนตัวให้กูดูอีกทีดิวะหาไม่เจอวะกูจะขยี้เฮ้ยส่งมาในส่วนตัวให้หน่อยดิวะในในในแอปเขียว่ในไลน์นนนนลอ่ะใครรู้ว่าส่งมาอหร่ที ปุจะขยี้ให้แหลกเป็นยาหยอดตาเลยเหมือนสมัยพุทธกาลอ่ะพระพิสุเหาะขึ้นไปเอาบาทเอาบาดอะไรนะเอาบาทไม้ใช่ไหมหวังอยากได้ทรัพย์ของคฤหัหั์พระพุทธเจ้าสั่งเลยบดขยี้บาทไม้นี้เอาไปทํายาหยอดตาแล้วสั่งพระพุทธเจ้าสั่งเลยว่าห้ามต่อจากนี้ห้ามมีพระพิสุรูปใดใช้บาทไม้ประเภทนี้อีกห้ามใช้ใครใช้ปาปะปันนี่สกิยปาจิตติกุจะขยี้ อ่ะส่งมาแล้วเดี๋ยวกูจะเปิดให้ดูเอาบางบางข้อนะบางข้ออ่านยาวไม่ไหวเยอะนีะ่วันนี้มีไอ้บ้าคนหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ไอ้บ้าคนหนึ่งปกติถ้าเราเชื่อศรัทธาใครอะไรต้องมีผลประจักษ์เชิงสทลิ์ชีวิตมึงประจักษ์เชิงสทธิ์อะไรบ้างเหรอมสทลิ์ในการทำ พักอะไรเครื่องรางของขังอย่างหนึ่งแต่เจ๊งอย่างนี้หรอหรือยังไงไม่เข้าใจนั่นเรียกว่าประจักษ์หรือเปล่าประจักษ์แจ้งเลยว่าขายไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไปหลายสิบล้านนั่นเรียกว่าเชิงประจักษ์ใช่ไหมสอนชี้แนะเราได้เราจึงมีความเชื่อถือศรัทธาคนบ้าบ้าสร้างกระแสให้ตนมีตัวมีตน ด้วยการจับเอาปมด้อยตนจุดเสียจุดอ่อนปัญหาสังคมซึ่งมันก็เป็นปกติมีในทุกสถานะชนชั้นอาชีพเพศวัยเอามาบูลลี่กูไม่เคยบูลลี่ใครกูพูดทุกอย่างตามความเป็นจริงกูถามว่าไอ้เรื่องพูดที่กูพูดมีอะไรบ้างไม่จริงพูดมาสิตอบได้ไหมนั่นมันคือปัญหาในสังคมที่โดนคนประเภทพวกมึงเนี่ยสอนแบบผิด,ผดเมื่อมึงสอนผิดมึงก็ไล่คนเหล่านี้ไปจ่ายเงิน ให้มึงเพื่อจะได้พยากรณ์ชีวิตเขาแล้วมึงก็แนะนําวิธีการแก้ไขปัญหาในชีวิตด้วยการเสียงเงินอันเป็นส่วนที่โยงยึดสังคมประเทศไทยสืบ,สบ,สบ,สบทอดสืบทอดกันมายาวนานโดยอ้างว่าเป็นแนวคําสอนพุทธเจ้าใช่ครับแนวทางพุทธเจ้าที่สุดมึงฟังนะมึงฟังนะแนวทางของพุทธเจ้าที่สุด สุดโตรงคือมึงดูเขาใช้คำนะที่สุดสุดโตรงคือตัดโลกวางขันห้ารู้อริยสัจสี่ภาวนามรคผลนิพพานใช้คำว่าอะไรสุดโตงคำสอนของพระเจ้ามันใช้คำว่าสุดโตงมึงฟังกันเราเองนะก,กูก๊อุกปี้มาวางเลยนะแต่พระพุทธองค์ ยังมีข้อธรรมสาหรับคารวะผู้ขรองเรือเพื่อให้สาธุชนได้ปฏิบัติอบรมขัดเกลาตนเองสั่งสมบมุญบารมีเพื่อละจากโลกสมมุติไปสู่วิมุตไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ค่อยเป็นค่อยไปได้แก่ศีลห้าอนุปปิกถาอิธิบาสีบุญกิริยวัตถุพอคาอัธยามัสแปดที่หกอนุสติธรรมที่เมืองพูดมากูสอนหมดเลยซึ่งดําเนินในวิถีมาตลอดเปิดเผยประจักษ์แจ้งแก่คณะสิทธิมหาชนยาวนานเกือบสามสิบปี หมายความว่ามึงเหรอสอนเหรอมึงสอนเหรอมึงจะสอนได้ยังไงเมื่อมึงทำในราชวิชาอยู่มึงยังทําพิธีกรรมสะดอข้อต่อชะตายังคิดว่าพญานาคโดยบรรดาชีวิตมึงให้เกิดความรวยความจนยังพาคนแห่เห็นไปกราบไหว้เทพเทวาพาคนแห่เห็นไปกราบไหว้พญานาคไปสร้างพญานาคมึงบอกว่ามึงสอนของพวกนี้เป็นของขัดแย้งกับหมดเลยแต่มึงบอกมึงสอนถ้าไปตื่นทำตื่นจริงหรือ ถามใจตนเองดูถ้าตื่นทำจริงจะไปทางหลุดพ้นนิพพานได้จริงๆตัดทุกอย่างได้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยอ่ะุญอนุโมทนาด้วยอันนี้พูดดีแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะนี่จะอนุโมทนาก็ยังอนุโมทนาไม่สุดยังมีขอหมุนกลับมาแขวนิดน,นึงตอนแรกกูดีใจมากเลยนะโอ้ยเขาสาอนุโมทนากับกูนะว่าถ้าตื่นรู้ตื่นทำจริงก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะนี่ยังหมุนกลับมาอยู่เทินกับ ไปแล้วนะตอนแรกจะขึ้นทเทเวะนะขอวนกลับมาน,นิดเึงแต่ถ้าไม่ใช่ละ่ะกระแสที่เกิดขึ้นเมามันมันจะทําลายวิถีประเพณีแล้วมึงก็สไมไปกูแค่นี้มันมีอีกไหมเนี่ยมันตัดจบแค่นี้นะ่มีอีกไหมเนี่ยมึงฟังใหม่นะกูจะย้ําเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งใช่ครับแนวทางของพระพเจ้าที่สุดสุดตรงสุดตรง,ตงคือ ตัดโลกวางขันห้ารู้อริยสัจภาวนามรรคผลนิพพานมึงฟังคำนี้ไว้นะเขาบอกว่าคำสอมพระุทเจ้าสุดตรงอันนี้กูไม่ได้ขยี้นะอีกทีหนึ่งใช่ครับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุดสุดตรงคือสุดตรงคือตัดโลกวางขันห้ารู้อริยสัจสี่ภาวนา มรรคผลนิพพานมันบอกว่าสุดโตง่งเนี่ยเหรอคนที่จะกล้าสอนทร,รมัธุระเจ้าแต่พูดว่าทร,รมะพุระเจ้าสุดโตง่งธรรมะของพระเจ้าเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาหลักการหลักเกณฑ์ของการเดินสายกลางธรรมะของพระองค์คือสายกลางแต่ไอคนนี้พูดว่าสุดโตง่งก็ไม่แปลกใจที่เป็นหมอดู ไม่แปลกใจเลยสักนิดเดียวที่ยังทำในรัจฉานวิชาไม่แปลกใจเลยย้ำอีกทีหนึ่งสุดตรงคำสอนพระพุทธเจ้าสุดตรงไม่ได้ขยี้นะไม่ได้ขยี้คำสอนของพระพุทธเจ้าสุดตรงมรรคผลนิพพานอริยสัจส,สีม่มรรคโยงแปดศีสมาที่ปัญญาภาวนาสุดตรง หมอดูระดับประเทศท่านหนึ่งพูดไว้ว่าคำสอนพระเจ้าสุดโตใช่ครับสุดโตมันพูดเองนะกูไม่ได้พูดนะกูบอกแล้วอย่งมาเถียงกับกูเลยคนหนึ่งถือความเชื่อคนหนึ่งถือความจริงถ้ากูยังเป็นหมอดูแบบเมืงนะกูไม่สามารถพูดเรื่องนี้ได้เลยกูจะไม่กล้าแต่ต้องคำสอนพระเจ้าเลยเพราะอะไรกูยังเลิกทำไม่ได้ กูจะไม่กล้าคําสอนพระเจ้าไปสอนใครเลยเพราะกูทําไม่ได้กูจะไม่กล้าบอกใครเลยว่าอันนี้ทําได้อันนี้ทําแล้วเจริญอันนี้ทําแล้วรุ่งเรืองกูจะไม่กล้าพูดเลยเพราะอะไรเพราะกูยังเริ่นนมเดลฉานวิชามไม่ได้กูยังทิ้งความเห็นผิดไม่ได้กูจะไม่กล้าพูดเลยกูจะเงียบกูจะหลบกูจะทําตัวเล็กกูจะเอาตัวเนี่ยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในกระถั่กูจะแอบกูจะเอาหัวเนี่ยมุดลงไปในกระถั่กูจะแบบหึ่งแต่มันเอาเข้าไม่ได้ไงกูจะทาตัวเล็กที่สุดอยู่ในกระถั่กูจะกระโดดลงไปแล้วกูจะทําตัวเล็กกระเดี่ยนะ กูจะบอกให้กูจะไม่กล้าปริปากพูดแม้แต่คำเดียวกูจะไม่กล้าเลยกูจะไม่กล้าจริงๆเพราะอะไรกูกลัวโดนเขากระแทกกูกลัวโดนเขาตีกระบาลกลับมาด้วยความจริงพระพุรธเจ้าทรงบันลือสีหนาะาว่าธรรมะของพระองค์ไม่มีสมณะพราหมณ์เหล่าใดสามารถคัดง้างในคำของพระองค์ได้จำไว้นะหมอดูล่างทรง ที่ยังเอาพิธีกรรมสเสด็จข้อต่อชะตาการพยากรณ์ทำนายทายทักแล้วไปแก้ดวงแก้กับทำนายทายทักชาลาซาลัพยากรณ์ทำนายราศีอะไรต่างๆนะพวกนี้ไม่ใช่พุทธศาสนาแต่แค่มีศรัทธาในคําสอนพระเจ้าหรือศรัทธาในพระเจ้าแต่การกระทําของเขาเรียกว่าการกระทําของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเพราะฉะนั้นพวกหมอดูล่างทรงอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไร พวกคุณเนี่ยมีหน้าที่ในการศึกษาหลักคําสอนพระเจ้าและมีศรัทธาในพระเจ้าเพียงหน่อยเดียวเท่านั้นเพราะอะไรคุณยังไม่ยอมทิ้งประเพณีที่คุณทาตามๆกันมาของาศาสนาพราหมณ์การบูชาไฟของาศาสนาไหนพราหมณ์การทําพิธีเมืองแว่นเวียนเทียนเป็นาศาสนาไหนพรา์การพยากรณ์ทำนายไทยทั้งด้วยรูปแบบต่างๆการเสียงทายการพยากรณ์การเสียงไทยการปลุกเสกสเ,เลขยัน การทำนายไทยทักดวงดาวราศีวันเกิดวันเดือนปีคืนเลิกหามยามทีเป็นของพราม์พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำนี่เรียกว่าเรื่องนอกแนวไม่ใช่คำสอนดังนั้นใครที่ยังทำเรื่องนอกแนวอยู่แล้วพยายามจะมายกตัวเองให้อยู่เหนือจากหลักคำสอนแล้วมาติติงคนที่กำลังสอนทราพุทธเจ้ายามตรงไปตรงมาตามหลักคำสอนเป็นกูกูจะอยู่เงียบ กูจะทําตัวเล็กๆและกูจะทำในดลักานวิชาของกูในการทําอาหารกินต่อไปกูจะไม่พูดมากเลยกูจะอยู่เงียบๆกูจะดูอย่างห่างๆกูจะไม่กล้าลงมาเล่นด้วยเพราะถ้าเล่นด้วยคนที่ตายคือมึงไม่ใช่กูแม้มึงจะมีแฟนขับมากขนาดไหนก็ตามแฟนขับมึงจะเดินออกจากมึงมาเรื่อยๆเพราะมันจะพิจารณาตามหลักเหตุผลและหลักสกจจะความจริงกูบอกก่อนว่ากระเทือนนะ คำสอบพระเจ้ามึงชนะไม่ได้จําไว้เพราะมึงไม่มีวันชนะความจริงกูไปที่ไหนกูไม่เคยกลัวใครเพราะกูไม่เคยกลัวที่กูจะพูดความจริงแต่เวลามึงไปไหนมึงต้องกลัวเพราะอะไรเพราะมึงถือข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริงเป็นข้อมูลที่เป็นความเห็นผิดเป็นข้อมูลที่มึงประกอบใช้ชีวิตเป็นอาชีพด้วยการหาเลี้ยงชีวิตเนี่ยเพื่อได้จากเงินจากทองคนอื่นมาจากการเอาความเห็นผิดไปใส่ให้คนอื่นเกิดความหวาดกลัว กูไม่เคยได้ผลประโยชน์จากการสอนธรรมะกูไม่เคยได้ผลประโยชน์จากการพูดหลักสัจจะความจริงของพระเจ้าเพราะกูปัดประโยชน์เหล่านั้นออกจากตัวเองหมดอย่ามาเถียงอย่ามาเสียเวลาที่จะเอาชนะความจริงของพระเจ้าอย่าเสียเวลาเลยอยู่เงียบๆไปจะทําก็ไม่มีใครว่าทําหน้าที่ของตัวเองไปอยาาจะดูดวงอยากจะสะเดาะอยากจะทะออําทพิธีกรรมอยากจะทาพิธีบวงสรวงทําไปแต่อย่ามายุ่งกับกู กูขอแค่นี้แหละ